ทางเส้นนี้มันไปไส
กูบอกแล้วว่ากูตื่นมากูก็เห็นมันอยู่นี่นี่อายุกูสิหกสิบผมกูงอกขึ้นมาแล้วกูบ่เห็นไปทางไหนเดียว
โอ้ย อยู่โดนบ่ได้ดอกมันสิได้ตีกันกับผู้เฒ่าถามทางกับบ่ฮู้นี่
นี่มันมากระดิ่งกระแดดตัวละเนาะ โอ้ ทางข้างนี่ก็หกโอ้อีหลี
โอ้ยยาย
อีหยังล่ะ
ให้ถามทางเนี่ย ทางเส้นนี้มันไปไส
เส้นใด
เส้นนี้เมีย
อุ๊ย มันบ่ได้ไปไสตัวล่ะ
เอา
มันอยู่นี่แต่ใดใดทางนี่บ่เห็นมันไปไสมาไสแหม่ยายสิหกสิบปีละแหม่
เอาคือเว้าเนี่ยนี่ ทางเส้นนี้มันเลิกบ่
อุ๊ยบ่ได้ลองเบิ่งแหม่
อีหยัง
โอ้มึงมาถามหาอีหยังอีกก็เดียวนี่แหม่
ทางเส้นนี้ยาวบ่ทางเส้นนี้แหม่
บ่ได้วัดเบิ่งซ้ำ
บ่ได้วัด
บ่ได้ฮอดวัด
อัดเข้าใจข่อยถามบ่นี่ว่าทางเส้นนี้ไปไส
เข้าใจมันบ่ได้ไปไส
อะไรยายอันนี้
ก็เห็นอยู่บ่นี่มันอยู่นี่นี่นี่มันบ่ได้ไปไสมาไสตื่นมาก็มาย่างมันอยู่นี่นี่
อะไรยายอันนี้ มันเลิกบ่ทางเส้นนี้แหม่มันไปเลิกบ่
เอาก็บ่ บ่ได้ลงบ่ได้ไปวัดเบิ่งมันอีกว่ามันเลิกหรือมันตื่นน่ะนะ
อันแม่นเจ้ากวนข่อยหรือจังใดนี่แหม่
ห่วยบ่ได้กวนแล้วมันก็จังสี่อีหลีบ่ได้วัดแล้วทางนี่ก็บ่ได้ไปไส
โอ้ยายอันนี้คนบ้านนี่
มึงมึงสิเฮ็ดจังใดก็เดียวนี่มึงมาแต่ไสมึงหลงทางมาแต่ไสที่มาถามว่ามันไปไสทางมันบ่ได้ไปทางใด
ถามดีๆทางเส้นนี้มันไปไสคือว่าทางบ่ได้นี่
มันบ่ได้ไปไสตื่นมามันก็อยู่นี่
โอ้ยเจ้านี่มันคนบ้านใดคือเว้าบ่รู้เรื่องแท้
ห้อยคนอยู่กับทางเส้นนี่ล่ะ ตื่นมามันก็อยู่นี่ มันบ่ได้ไปไสมาไสมึงนั่นมันมาแต่ไสมาถามหาทางไปไสนี่
ก็มาปวดหัวนะแม่ใหญ่อันนี้แท้น้อสิไปไสมาไสก็ยากแท้น้อ
โอ้ยกูนี่ล่ะปวดหัวนะมึง
โอ้ยตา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 ยบ้านนี้มีผู้เดียวบ่คือบ้านนี้ที่ถามทางก็บ่ได้นี่
มึงยังสิมาเว้าอยู่นี่ได้ โอ้ มึงสิเอาหยังก็เดียวนี่มึงหาเรื่องกูอีหยังก็เดียวนี่แหม่
บ่ได้มาหาเรื่องมาถามว่าทางเส้นนี้มันไปไส
กูบอกแล้วว่ากูตื่นมากูก็เห็นมันอยู่นี่นี่อายุกูสิหกสิบผมกูงอกขึ้นมาแล้วกูบ่เห็นไปทางไหนเดียว
โอ้ ย อยู่โดนบ่ได้ดอกมันสิได้ตีกันกับผู้เฒ่าถามทางกับบ่ฮู้นี่
โอ
หนีก็ดอก
้ โอ๊ย
เป็นอีหยัง
มาสร้างมาเป็นแท้ กูว่าแต่มีแต่นักเลงผู้ชายนี่ไม่ยิ่งก็เป็นนักเลงบ่เดียวนี่แหม่ฮะ กูบอกว่ามันไม่ได้ไปไสมันก็มาว่ากูนี่แหม่กูว่ามันสิไปไสตื่นมากูก็เห็นมันอยู่นี่ มึงอย่าเรื่องมากกับกูมึงอย่าโง่มากนะ หัวมึงแตกแท้มึงโง่ลบมานี่